ก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับ <coughs> นะครับเนาะ ก็หลังจากที่ลง 10 หน่วยไปแล้วนะครับเนาะ ก็มาดูชุด 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ในงวดนี้นะครับจับเด่นได้เลข 10 ที่ตัวเดียวนะครับนะเพื่อนๆนะครับ หากใครได้ดูนะครับหลัก 10 บนตัวเดียว และนะครับหลักหน่วยบนที่แอดลงไปให้แล้วนะครับถ้าใครดูก็จะรู้นะครับว่าตำแหน่งใดที่ตกจับชุดกัน จับคู่กันนะครับนะก่อนอื่นนะครับแอดก็ขอฝากช่องเลขเด็ดนะครับแอดต่อ Channel ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับข้อมูลใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีการแบ่งปันข้อมูลนะครับนะและนะครับสำหรับนะครับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปดูนะครับ ฟังผม spoil คำเตือนนิดนึงนะครับคำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางแบ่งปันข้อมูลแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทุกชนิดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะก็การคำนวณมันมีเข้ามีหลุดนะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเอานะครับ ตัดสินใจนะครับนะครับผิดถูกยังไงแอดก็ขออภัยมาในณที่นี้ก็แล้วกันด้วยนะครับ และก็ไปดูนะครับนะก็มี FC สอบถามมา FC ใหม่ แล้วก็ FC เก่านะครับท่านเก่านะที่เป็นคนเก่านะครับที่ติดตามกันมานะครับ ก็บอกว่าไม่มีเวลานะครับ ก็อยากจะพูดคุยทางไลน์ได้ไหมนะครับเนาะมีเป็นขอเป็นเพื่อนได้ไหมนะครับนะถ้าเป็นเพื่อนนะครับก็ไปที่ไลน์นะครับพิมพ์ S นำหน้าเสมอนะครับพิมพ์ S นำหน้านะครับออกหน้านะแล้วก็เป็น HG 59 H ตัวเล็ก G นะครับเราเป็น 59เนาะกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับเนาะนะครับไปเป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันในหน้าที่ตรงนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะทราบข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ เป็นยังไงอะไรยังไงนะสำหรับท่านไม่มีเวลาว่างนะเพราะทุกคนของเราก็ต้องทำงานนะครับเนาะนะครับสำหรับการเสี่ยงดวงนะครับเนาะมันก็ต้องมีได้แล้วก็ต้องมีพลาดกันบ้างเนาะคู่กันไปเอานะครับ เรามาดูนะครับชุด 2 ตัวบนตรงๆนะครับ จับคู่แล้วได้ 4 ชุดนะครับนะก็เดินดีมาที่ 2 4 6 7 งวดติดนะครับ ถ้า 7 งวดนี่ยังไงก็ถูกนะครับ ถ้าถูก 7 งวดมานี่ยังไงก็ถูกต้องแน่นอนนะครับ สำหรับสูตรนี้ครับงวดที่แล้วแอดได้จับไปได้จับไปให้2ตัวที่ 73นะครับเนาะ แล้วก็จับหลักร้อยใส่ที่เลข9นะครับถ้างวดที่แล้วแอดไม่จับชน2สูตรนะครับ แตกแน่นอนนะครับ3ตัวเลย3ตัวโต๊ดนะครับมาครบ3ตัวเลยแต่แอดเอาอีก1สูตรไปจับเทียบชนกับร้อยบนนะครับก็เลยทำให้นะครับได้เลข9ตัวเดียวพอได้เลข9ตัวเดียวนี้มาจับคู่แล้วเนี่ยมันก็แอดก็จับไปให้ถ้าใครได้ดูในไลฟ์สดนะครับที่แอดลงไปให้นะครับมันก็จะได้ ตัวนั้นก็จะเป็น973นะครับ ผิดไปนิดนึงนะแต่ก็ยังไปอยู่ที่2ตัวล่างครับชุด2ตัวล่างนะ4ชุดนะครับเนาะ ก็ยังเข้าอยู่นะครับ75เนาะถือเป็นงวดที่4ของเรานะครับเรามาดูงวดที่5ของเราจะเป็นยังไงไปยังไง นะครับจะเข้าต่อไหม นะครับนะ มาดูกันนะครับสำหรับ งวดแรกนะครับเนาะเพื่อนๆนะ งวดแรกของเรานะครับหลัก10ก็ได้ที่เลข1เลข0นะครับ และ หลัก หน่วยของเราก็ได้ที่4 5 6นะครับเนาะ หลัก10นะครับ หลักหน่วยจับคู่แล้วนะครับนี่คือผลรางวัลนะครับมาดูกันนะครับ แอดจะขอไฮไลท์เอานะครับเนาะ นะครับหลัก10และหลักหน่วยจับคู่แล้วจะได้ทั้งหมด4ชุดนะครับเนาะพลอนออก807นะครับ07ของเราก็มีนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เข้าที่เลข0นะครับก็มานะ07นะ ไฮไลท์เหมือนจะไม่ค่อยชัดนะเพื่อนๆนะขอวงด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะ นะครับก็07อยู่ในชุดนี้นะครับ นะ ก็เข้ามาในชุดนี้ นะครับนะ ไฮไลท์ ส่วน10หน่วยที่เข้าแอดจะไฮไลท์เอาก็แล้วกันนะครับเนาะนะ ก็น่าจะ ชัดเจนนะเพื่อนๆนะครับนะ ครับ ในงวดต่อมานะครับ ก็จับคู่หลัก10เป็นเลข1หลักหน่วยได้5 6 7 8ครับจับแล้วได้4ชุดก็เป็น1 5 1 6 1 7 1 8นะครับผลออก4 1 7นะครับ ก็มี17ในชุดนี้นะครับ นะ นะครับ ก็ เข้ามานะครับงวดต่อมานะครับ เห็นไหมลืมไฮไลท์ตรงนี้ด้วยนะงวดต่อมานะครับหลัก10ได้เลข0นะครับหลักหน่วยได้5 6 7 8ก็จับคู่แล้วได้4ชุดนะครับเป็น0 5 0 6 0 7 0 8นะครับผลออก405นะครับก็เข้าไปที่05ของเราก็มีนะครับนี่ อยู่ในชุดนี้เลยนะเพื่อนๆนะ นะครับ นี่นะครับ05นะครับ งวดต่อมานะครับก็หลัก10ได้เลข9นะครับหลักหน่วยนะครับได้3 4 5 6นะครับเพื่อนๆนะครับ นะจับคู่ได้93 94 95 96นะครับเพราะออก594นะครับ94ของเราก็มีนะครับอยู่ในชุดนี้เลย นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่4นะครับเนาะ ถ้าถูกตัวเนื่องขนาดนี้นะครับก็ถือว่า ได้ใช้กันแหละนะครับ เงินเทวดา <laughs> แต่ก็นะครับเพื่อนๆก็ต้องมีไปมีกลับนะครับมีบนก็ต้องมีล่างนะครับนะ มีไปก็ต้องมีกลับมีบนก็ต้องมีล่างดังนั้นเพื่อนๆก็ต้อง มีทั้งไปมีทั้งกลับนะครับก็ กันไว้ด้วยติดไม้ติดมือนิดหน่อยก็ดีนะครับมาดูงวดต่อมานะครับหลัก10ได้ที่เลข8นะครับหลักหน่วยได้2 3 4 5นะครับ จับคู่แล้วได้8 2 8 3 8 4 8 5นะครับผลลัพธ์ออก5 8 3นะครับ8 3ของเราก็ มีครับอยู่ในตรงนี้ นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่5นะครับ8 3นะครับโอเคนะครับมาดูงวดต่อมานะครับ หลัก10ได้ที่เลข3นะครับหลักหน่วยได้ที่1 2 3 4นะครับจับคู่แล้วได้4ชุดนะก็จะมี3 1 3 2 3 3 3 4นะครับพอล็อตออก3 3 2นะครับก็3 2ของเราก็มีเนาะ นะครับก็เข้าไปที่3 2ในชุดนี้นะครับ ส่วนสูตรวิธีการคำนวณนะครับ10หลัก10และหลักหน่วย S ได้ลงไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วก็ ดูกันได้นะครับเนาะไปค้นดูนะครับในวิดีโอนะครับนะมาดูงวด ที่ผ่านมานะครับของวันที่16กันยายนนะครับ2500นะครับ65นะครับเนาะ ก็ได้ หลัก10ที่เลข0นะครับหลักหน่วยได้ที่0 1 2 3นะครับนะได้0 1 2 3นะครับ จับคู่แล้วได้0 0 0 1 0 2 0 3นะครับพอมันออก703นะครับก็เข้าไปที่เลข03ก็มีนะครับเนาะ ก็เข้ามานะครับ ก็เข้าที่03นะ ก็เข้าเป็นงวดที่2 4 6งวดที่7นะครับเราไปดูงวดที่8กันนะครับจะมาไหม นะครับก็ต้องลุ้นกันวัดวากันนะครับ ถูก จะมาไม่มายังไง มาตามที่เราคำนวณไว้หรือเปล่ายังไงแอดก็ขออภัยนะถ้ามันไม่มานะครับเนาะแต่ถ้ามาแอดก็ดีใจไปด้วยกันนะครับเพราะทัวแอดก็ใช้จริงนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ใช้จริงนะครับเนาะ ใช้จริงนะครับเนาะจะคัดเด่นเป็นเด่นตัวเดียวแล้วนะครับแล้วในหลัก10เนี่ยได้0นะครับเนาะในส่วนในชุดสรุปบนอีก1ชุดนะครับจะเป็นเด่นตัวใดเน้นตัวใดเราไปดูกันในคลิปนั้นคือคลิปต่อไปก็คือชุดสรุปบนสับสิทธิ์เลยนะครับเนาะ จะเป็น110หน่วยเด่นให้นะครับสำหรับสูตรนี้4ชุดตรงๆนะครับนะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับก็นะครับ สำหรับงวดวันที่10งวดของวันที่1นะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ นะก็คือ หลัก 10นะครับได้เลข1นะครับ หลักหน่วยของเรา3บวก8ก็จะเท่ากับ1นะครับ ก็เป็น 1 2 3 4นะครับนะ ได้มานะครับเนาะ ได้0 1 2 3 4นะครับดูดีๆ นะครับเดี๋ยวแอดคอ ขั้นไว้ดีกว่าจะได้ ดูกันแบบชัดเจนดีนะครับอ่ะมาจับคู่นะครับเนาะจับคู่ตั้งแต่11นะครับ จับคู่แล้วก็จะได้11นะครับ12 13และ14นะครับ เราก็มารอลุ้นผลรางวัลนะครับ จะเป็นยังไงนะจะมาไหม นะครับของวันที่10ของวันที่1สินะมันยังมี10อีก <laughs> นะครับในชุดนี้ทั้งหมด4ชุดเนี่ยแอดตัดเลยให้เลยนะครับเนาะ นะใครเห็นต่างนอกจากแอดเนี่ยนะครับ ก็นำไปใช้ได้เนาะเลขที่แอดจะตัดนะครับก็คือ ชุดนี้นะครับแอดตัดนะ เป็นเลขเบิ้ลนะครับแอดคิดว่ามันจะไม่น่าจะมานะครับส่วน12นี่ก็ไม่ใช่ว่า ไม่เด่นนะครับ มันไม่เด่นนะแต่ว่า มันเป็นเลขพี่น้องมันออกใกล้เคียงกันในลักษณะนี้นะครับมันมาใกล้เคียงนะมันเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับก็สังเกตได้นะครับเห็นไหม นะครับเลขจะทิ้งเขาเรียกว่าเลขถี่และเลขถ่างนะครับถ้าเลขถี่ก็คืออย่างเนี้ย32เนี่ยเขาเรียกว่าเลขถี่นะครับ เลขถ่างก็อย่างเนี้ยจะมีทิ้งช่วงหน่อยก็คือ03 83 94 05อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเลขถ่างคือมีระยะ เว้นช่องว่างไว้สำหรับตัวเลข1ช่องก็คือช่องว่างนะครับนะดังนั้น12ก็ไม่น่าจะใช่ เดี๋ยวก็จะเหลืออยู่ที่13และ14นะครับ14นี้แอดก็ตัดเพราะอะไร เพราะติดเลขดับนะครับดับหลัก10นะครับก็คือ0และ4ดับหลักหน่วยก็คือเลข7นะครับเนาะ นั้นก็จะเหลือเด่นอยู่ชุดเดียวก็คือชุดนี้นะ จะมาไหมแอดตีกรอบไว้ที่13นะครับนะ แอดตีกรอบไว้ที่13นะครับ มาไม่มาแอดไม่รู้นะแอดก็แบ่งปันนะครับแอดไม่ใช่คนออกรางวัลนะแอดมาทำ แนวคิดวิธีทำนะครับแบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่า จะเป็นไปตามที่เราคำนวณไหมอย่างน้อยก็มีที่มาของตัวเลขให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับ คลิปนี้นะครับแอดก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่หลงเข้ามารับชมนะ <laughs> นะครับเขาหลงเข้ามารับชมคลิปนี้นะก็ฝากติดตามคลิปหน้าก็คงจะเป็นชุดสรุปบน3ตัวและ2ตัวนะครับนะสำหรับใครชอบประเด็นในชุดนี้นะครับสำหรับชุด2ตัวบนตรงก็ นำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับเนาะเอายังไงก็ขอฝากด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ